สวัสดีสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนายเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงสายๆเที่ยงๆแบบนี้กันหน่อยครับทุกคนโอ้โหมาตามข่าวสารของอันโตนิโอคอนเต้หน่อยตอนนี้ทางด้านของสเปอร์ปลดเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วทางด้านของสเตลเลนี่มาเสียบแทนที่เลยทำงานจนจบฤดูกาลไปนะครับอือหือมาฟังกันหน่อยถือว่าน่าสนใจมากๆครับล่าสุดทางด้านไก่เดทองท็อตแนมฮอสเปอร์ครับได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าแยกทางกับกุนซืออย่างอันโตนิโอคอนเต้เป็นที่เรียบร้อยครับด้วยความยินยอมของทั้งสองฝ่ายและตั้งคริสเตียนสเตลเลนี่ผู้ช่วยขึ้นมาทำหน้าที่แทนจนจบฤดูกาลนะครับ ตลอดช่วงสัปดาห์ก่อนอนาคตของคอนเต้เกิดความไม่แน่นอนอย่างหนักเลยครับหลังจากบทสัมภาษณ์ของเขาที่วิจารณ์ความเห็นแก่ตัวของลูกทีมลามไปถึงคาแรคเตอร์ของสโมสร ล่าสุดไม่รอช้าเมื่อคืนนี้ครับทางด้านของไก่เดทองสเปอร์ใช้สื่อทางการประกาศยืนยันว่าคอนเต้ได้อำลาสโมสรแล้วด้วยความยินยอมร่วมกันทั้งสองฝ่าย ประกาศของสเปอร์นะได้บอกเพิ่มเติมว่าช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้คริสเตียนสเตลเลนี่ครับจะทำหน้าที่แทนก็คือทำหน้าที่แทนคอนเต้นะครับโดยไรอัลเมสันเฮชโค้ชทีมชุดใหญ่จะถูกดันขึ้นมาเป็นมือขวาส่วนทางด้านของแดเนียลเลวีประธานสโมสรสเปอร์ครับได้กล่าวผ่านแถลงการเมื่อคืนนี้ก็บอกว่าเราเหลือเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกสิบนัดและเราต้องสู้ต่อเพื่อยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เราทุกคนต้องสู้ร่วมมือกันนะทุกคนต้องยกระดับขึ้นมาเพื่อทำให้สโมสรจบฤดูกาลในตำแหน่งที่ดีที่สุดเพื่อแฟนบอลที่ยอดเยี่ยมและจงรักภักดีของเรา ต้องบอกเลยว่าคอนเต้เข้ามารับงานที่สเปอร์ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับและฤดูกาลแรกของเขาพาสเปอร์กลับไปเล่นฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จซะด้วยนะครับกุนซือชาวอิตาเลียนอย่างคอนเต้ได้อำลาสเปอร์เรียบร้อยนะครับโดยตลอดระยะเวลา สิบหก เดือนที่ผ่านมาเนี่ยฝากสถิติคุมทีมทั้งหมด เจ็ดสิบหก นัดชนะ สี่สิบเอ็ด เสมอ สิบสอง แพ้ ยี่สิบสาม คิดอัตราคว้าชัยชนะได้ราวๆ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับทางด้านของคริสเตียนสเตลเลนี่ครับติดตามคอนเต้มาจากอินเตอร์มิลานเพื่อมาเป็นผู้ช่วยนะครับแต่เขาจะอยู่กับสเปอร์ต่อไปแม้ว่าทางคอนเต้จะอำลาสโมสรไปแล้วโดยสัปดาห์หน้าเนี่ยเขาเตรียมคุมทีมแบบเต็มตัวนัดแรกออกไปเยือนเอเวอร์ตันด้วยนะครับต้องมาตามครับว่าหลังจากนี้สเตลเลนี่จะทำยังไงต่อไปกับท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมตอนนี้ก็อำลาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับอันโตนิโอคอนเต้นะครับจากกันด้วยดีนะยินยอมจากทั้งสองฝ่ายเลยมาตามข่าวสารของลีโอเนลเมสซี่กันหน่อยครับกับทางบาร์เซโลนาอาจจะมีข่าวรัวๆนะช่วงนี้มาเรามาตามข่าวสารของลีโอเนลเมสซี่กันหน่อยครับมีข่าวว่าบาร์ซ่าอยากให้เมสซี่ยอมรับสามเงื่อนไขนี้หากว่าอยากกลับมาที่บาร์ซ่าในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ทางด้านของสื่ออย่างมุนโดเดปอร์ติโบครับรายงานเมื่อคืนนี้บอกว่าบาร์ซ่าคาดหวังให้ลีโอเนลเมสซี่จะยอมรับสามเงื่อนไขหากว่าเมสซี่อยากจะกลับมาที่บาร์ซ่าในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ เมสซี่ต้องบอกว่ากำลังจะหมดสัญญากับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงครับในช่วงซัมเมอร์นี้ในขณะที่ทางปารีสเองก็กำลังพยายามอย่างเต็มที่เลยเพื่อจะทำข้อตกลงสัญญาใหม่กับทางเมสซี่ท่ามกลางกระแสข่าวที่บอกว่าเมสซี่เนี่ยมีความปรารถนาที่อยากจะย้ายกลับมาที่บาร์เซโลนาเพื่อยุติเส้นทางอาชีพของเขากับบาร์ซ่าในอนาคตนะครับ ในรายละเอียดเนี่ยบอกว่าบาร์ซ่าคาดหวังให้เมสซี่จะยอมรับสามเงื่อนไขหากว่าเขาอยากกลับมาที่ถิ่นคัมป์นูนะครับอย่างแรกที่สุดคือการแสดงเจตจำนงต่อโจลาปอต้าว่าเขาต้องการหวนกลับมาที่บาร์เซโลนาเนื่องจากทั้งสองฝ่ายไม่ได้พูดคุยกันโดยตรงนะและข้อมูลที่มาถึงประธานบาร์ซ่ามาจากกุนซืออย่างชาบี้นันเดสครับและทางเมสซี่ยังไม่ได้พูดอะไรเลยและอาจจะตีความได้ว่าทางเมสซี่ต้องเป็นฝ่ายง้อโจลาปอต้าหลังความสัมพันธ์ของทั้งคู่ร้าวฉานช่วงก่อนหน้านี้นะครับ เงื่อนไขต่อมาก็คือการลดค่าเหนื่อยจำนวนมากเพื่อให้สอดคล้องกับสถานะทางการเงินของบาร์ซ่าที่กำลังมีปัญหาเรื่องกฎ Financial Fair Play ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการบอกแน่ชัดว่าตัวเลขที่บาร์ซ่าจะจ่ายให้เมสซี่เนี่ยมันอยู่ในเรทมากน้อยขนาดไหนหลังจากที่เมสซี่เนี่ยรับค่าจ้างในปัจจุบันกับเปเชปีละประมาณสามสิบล้านยูโรนะครับแล้วเงื่อนไขสุดท้ายคือบาร์ซ่าหวังว่าเมสซี่จะยอมรับบทบาทที่แตกต่างออกไปจากที่เขาเคยชินตอนที่ค้าแข่งกับบาร์ซ่าสมัยก่อนโดยเฉพาะการเคารพต่อผู้นำทีมคนใหม่ที่ก่อตัวขึ้นมาหลังจากการจากไปของเขาในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งอาจจะรวมถึงโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ มาร์คแอนเดร แทร์สเตเกน โรนัลด์ อาราโค หรือแม้แต่เซร์คิโอ บุสเกส ซึ่งเคยเป็นรองกัปตันทีมมาก่อนนะครับหาว่าเมสซี่ยังอยากค้าแข่งกับบาร์ซ่าต่อไปแต่ว่ายังไงก็ตามครับทางด้านของนาเซอร์ อันเคไลฟี่ประธานของเปเชยังพยายามทุกวิถีทางเพื่อทำข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่กับเมสซี่เหมือนกันเนื่องจากเมสซี่ตอนนี้ครับยังเป็นนักเตะที่มีคุณค่าทางการตลาดที่สูงที่สุดในโลกเลยซึ่งจะสร้างประโยชน์ต่อสถานะทางการเงินให้กับเปเชอยู่เหมือนกันนะครับอือหือต้องมาตามจริงครับว่าอนาคตของลีโอเนลเมสซี่จะเป็นยังไงต่อไปครับถ้าหากว่าเขากลับมาที่บาร์เซโลนาเขาต้องยอมรับสามเงื่อนไขที่ผมพูดไปเมื่อกี้ให้ได้อะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่บาร์เซโลนาหวังจะให้เมสซี่ยอมรับนะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของลีโอเนลเมสซี่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับไม่รู้ว่าจะไปสโมสรไหนไม่รู้เลยตอนนี้ครับเดี๋ยวไปรับฟังสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมีข่าวคราวของมาเซลซาบิเซอร์มาพูดถึงกันหน่อยช่วงนี้ฟอร์มฮอตมากๆกับทีมชาตินะครับก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวสารกันนะครับผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับร้านพิซซ่าหน้าสลักบายซินแอนลิกต้องบอกเลยนะครับว่าแป้งพิซซ่าร้านนี้นุ่มๆเน้นๆเต็มๆคำครับราคาเริ่มต้นที่เจ็ดสิบเก้าบาทแค่นั้นเองครับมีให้เลือกหลากหลายหน้าเลยครับไม่ว่าจะเป็นหน้าแฮมชีสไส้กรอกหนังกรอบชีสทะลัก Hawaiian Mix Special และยังมีหน้าอื่นๆอีกหลายหน้าเลยนะครับมีทั้งไซส์ เอ็ม แล้วก็ไซส์ แอล ครับเลือกได้สองหน้ากินแบบจุใจกันไปเลยร้านมีสองสาขานะครับสาขาหนึ่งที่รามคำแหงหกสิบใกล้โรงเรียนสุเหร่าหัวหมากน้อยครับสาขาสองครับที่ราชพัฒนายี่สิบหกนะครับที่ร้านมีตราฮาลาลด้วยครับรับรองความอร่อยสะอาดเติมความอบอุ่นแน่นอนนะทางร้านครับเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มหยุดทุกๆวันจันทร์ครับสามารถติดตามได้ที่ Facebook Page พิซซ่าหน้าสลักบายซินแอนเล็กครับหรือว่าโทรที่ ศูนย์ แปด ห้า แปด สอง ห้า เจ็ด แปด สอง ศูนย์ หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด สาม เจ็ดหนึ่งสี่สอง ฝากไปอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะครับรับรองความอร่อยได้เลยครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม มาทุกคนเรามาตามข่าวสารของมาเซล ซาบิเซอร์กันหน่อยครับโอ้โหทางด้านกุนซือของออสเตรียอย่างราฟ รังนิกครับบอกว่าตอนนี้มาเซล ซาบิเซอร์เล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้นนะตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับแมนยูในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ ฟอร์มดีจริงๆเลย ต้องบอกว่าแข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีอย่างซาบิเซอร์ครับย้ายจากไบเยิร์นมาอยู่กับแมนยูด้วยสัญญายืมตัวในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับหลังจากที่แมนยูได้เสียคริสเตียน เอริกเซนที่บาดเจ็บไปนะครับ ทางด้านของซาบิเซอร์เนี่ยทำประตูให้กับแมนยูได้แล้วในเกม เอฟ เอ ครับที่ชนะฟูแล่มก่อนที่จะเบรกทีมชาติครับและเขายังมาต่อยอดด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆกับทีมชาติออสเตรียครับด้วยการทำไปสองประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ให้ทีมเอาชนะอาเซอร์ไบจานได้นะครับ จากการประเมินของราฟ รังนิกมองเห็นความแตกต่างของซาบิเซอร์ในช่วงก่อนที่จะมาอยู่กับแมนยูแล้วก็ปัจจุบันที่กำลังมีความมั่นใจอย่างเต็มที่เราลองมาฟังสิ่งที่ราฟ รังนิกได้พูดถึงซาบิเซอร์กันหน่อยเขาพูดว่าเออซาบิเซอร์มีความมั่นใจมากกว่าตอนที่อยู่กับบาเยิร์นไม่มีใครหลุดจากเกมนี้แต่แน่นอนว่าคุณสามารถพูดได้ว่าซาบิเซอร์เป็นนักเตะที่แตกต่างออกไปหลังจากที่ทำสองประตูกับหนึ่งแอสซิสต์เขามาอยู่กับแมนยูและเขาเล่นดีขึ้นเลยจริงๆนะ อันนี้คือสิ่งที่ราฟ รังนิกได้พูดถึงมาเซล ซาบิเซอร์นะครับ ฟอร์มร้อนแรงมากๆกับทีมชาติออสเตรียณเวลานี้ครับต้องยอมรับจริงๆเลยปั่นฟรีคลิกสุดสวยนะวันนั้นโอ้โหถ้าใครได้ดูก็ตามนั้นเลยนะครับตอนนี้ก็ต้องมาตามครับว่าฟอร์มจะเป็นยังไงต่อไปรวมไปถึงว่าแมนยูจะซื้อขาดเขาหรือเปล่าก็ต้องไปตามครับมาตามข่าวสุดท้ายของอเลฮันโดร กานาโชนักเตะแมนยูกันหน่อยครับเรื่องของสัญญาใหม่นะมาจัดไปมาเรามาตามข่าวสารของอเลฮันโดร กานาโชกันหน่อยครับล่าสุดมีข่าวว่าแมนยูพร้อมยื่นค่าเหนื่อยสิบเท่าล่อใจให้กานาโชต่อสัญญาใหม่กับพวกเขานะครับอือหือ ต้องบอกเลยว่าอเลฮันโดร กานาโชนักเตะดาวรุ่งของแมนยูคนนี้เตรียมที่จะจรดประกาศต่อสัญญาใหม่นะครับหลังจากที่แมนยูประเคนค่าเหนื่อยเพิ่มจากเดิมถึงสิบเท่าเลยทีเดียวนะครับ แข้งชาวอาร์เจนตินอย่างกานาโชแจ้งเกิดกับทีมชุดใหญ่ของแมนยูในฤดูกาลนี้อย่างเห็นได้ชัดเจนและเจ้าตัวกำลังรักษาการบาดเจ็บข้อเท้าจากเกมที่เสมอกับเซาท์แฮมป์ตันศูนย์ประตูต่อศูนย์เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาครับล่าสุดรายงานจากสื่ออย่าง อี เอส พี เอ็น นะครับบอกว่าสัญญาของกานาโชจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเพราะงั้นแมนยูโน้มน้าวให้กานาโชด้วยค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นครับและได้ยื่นสัญญาใหม่ให้ห้าปีโดยที่กานาโชก็ตอบตกลงแล้วครับซึ่งจะทำให้กานาโชได้รับค่าจ้างเพิ่มขึ้นเป็น ห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดว่ากานาโชจะกลับมาลงสนามให้แมนยูได้เมื่อไหร่แต่เชื่อว่าเขาไม่น่าจะต้องพักยาวทั้งซีซั่นแน่และน่าจะกลับมาฟิตช่วยแมนยูในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับอเลฮันโดร กานาโชคนนี้ลงสนามให้แมนยูไปแล้วทุกรายการเนี่ยยี่สิบเก้านัดนะครับในฤดูกาลนี้นะทำไปสี่ประตูกับห้าแอสซิสต์นะครับถือว่าฟอร์มก็ดีอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับดาวรุ่งคนนี้ต้องมาตามดูว่าจะจะรดสัญญาใหม่ตอนไหนครับตอนนี้ค่าเหนื่อยเพิ่มเลยสิบเท่านะครับให้กับอเลฮันโดร กานาโช แมนยูให้ไปเลยนะอยากให้อยู่กับแมนยูยาวๆอะไรประมาณนั้นนะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับสี่ข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงสายๆเที่ยงๆแบบนี้ฮะจัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม